หลายต่อหลายคนคงเคยได้ยินคำว่า e-wallet หรือกระเป๋าเงินผ่านแอปมือถือ แต่ที่หลายคนไม่รู้คือ e-wallet มีบริการหลากหลาย เป็นผู้ช่วยเรื่องการใช้จ่ายในทุกวันแบบครบจบในแอปเดียว เหมาะกับในช่วงนี้ที่กำลังมีการรณรงค์ให้คนอยู่บ้านเถอะนะ เพื่อลดความเสี่ยงจากไวรัสโควิด สิบเก้า เพราะไม่ต้องออกจากบ้าน ก็สามารถทำธุระได้สบายๆ ทั้งจ่ายบิล เติมเกม จ่ายค่าดูหนังฟังเพลง หรือจ่ายเงินเวลาสั่งของกินของใช้มาส่งถึงบ้าน เช่น e-wallet เจ้านี้ที่มีชื่อว่า TrueMoney Wallet หลายคนคงสงสัยว่าเริ่มใช้งานยังไง วันนี้เราจะมาสาธิตให้ดูกันค่ะ เริ่มจากการดาวน์โหลดแอป TrueMoney Wallet หลังจากนั้นกรอกข้อมูลเพื่อสมัคร ก่อนจะนำไปใช้จ่ายต้องเติมเงินเสียก่อน โดยไปที่เมนูเติมเงินเข้าบัญชี กดเลือกเชื่อมบัญชีธนาคารได้ทันที แล้วกดเลือกธนาคารที่เรามีบัญชีอยู่ จากนั้นกรอกข้อมูลให้ครบ เมื่อลงทะเบียนเรียบร้อย ตรงเมนูเติมเงินบัญชี TrueMoney ก็จะมีเลขบัญชีของเราแสดงอยู่ เวลาจะเติมเงินเข้าระบบก็แค่กดที่บัญชีของเราเพื่อเติมตามยอดที่ต้องการ อีกวิธีคือการผูกบัญชีกับบัตรเครดิตหรือเดบิต โดยเข้าไปที่เมนูฉันหรือเติมเงินเข้าบัญชี จากนั้นเลือกที่เมนูบัตรของฉันเพื่อกรอกข้อมูลบัตร วิธีนี้จะช่วยให้คุณได้รับคะแนนสะสมจากบัตร พร้อมไปกับโปรโมชั่นต่างๆผ่านแอป แถมไม่ต้องคอยเติมเงิน และไม่มีขั้นต่ำของยอดที่จะใช้ด้วย สำหรับคนที่ไม่มีบัตรเครดิตสามารถไปที่เมนูบริการทางการเงินที่เมนู WeCard เพื่อสร้าง Prepaid Card หรือบัตรที่เชื่อมต่อเงินในบัญชีเข้ากับระบบของ Mastercard เพื่อให้นำเงินจาก Wallet ไปใช้ตามเครื่องรูดบัตร หรือเว็บไซต์ร้านค้าที่รับบัตรเครดิตได้อย่างสะดวกสบาย แค่นี้ก็สามารถทำธุระทุกอย่างในขณะที่อยู่บ้านและไม่ต้องออกไปไหนได้แล้ว ง่ายๆแบบนี้แค่ใช้ TrueMoney Wallet แทนเงินสด ลดสัมผัส ก็ช่วยให้เราอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติได้แล้วค่ะ